เดินแล้วก็
ก็กำลังเดินดูโทรศัพท์อยู่แล้วเขาก็ผลักเข้ามาในนี้เลยก็เลยตกใจว่าผลักทำไม
อ๋อ
เอาเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
<laughs> หนูชอบความลุ้นเอาแล้วนะเอาแล้วนะ มาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะอยู่ดีพาเดินเข้ามาเลยใช่ไหมคะ พี่เขาแอบอันนี้พาเดินเดินมาเลยเหรอคะแบบเดินเดินแล้วก็
ก็กำลังเดินดูโทรศัพท์อยู่แล้วเขาก็ผลักเข้ามาในนี้เลยก็เลยแบบ
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมเขาแบบตก
อะไรอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตกใจว่าผลักทำไม
วันครบรอบไงคะเดี๋ยวหนูดูพิเศษให้เนี่ยวันครบรอบพอดีเลย ตัวนี้น้องจะเป็นแบบ feel อย่างเงี้ยค่ะมันจะใส่ได้ทั้งหมดสามช่องหนูตอนแรกหนูคิดว่ามันเป็นของใหม่ด้วยตอนที่มาวางแรกๆเนี่ยค่ะด้านในก็คือแบบแทบไม่มีรอ้ยใช้งานเลย
อ๋อ โอ ใช่ เอาเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
<laughs> หนูชอบความลุ้นเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาอันนี้ค่ะ
ได้ค่ะเนี่ยอันนี้หนูแพ็คให้
เป็นไงครับพี่ อันนี้คือตั้งใจมาซื้อเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับก็ของขวัญครบรอบแต่งงาน
คือ อ๋อกี่ปีแล้วขอโทษ
เก้าปี
หนักโดนของหนักอยู่ในทุกปีเลยไหมพี่
นี่หนักกว่านี้ครับ
มีคนนี้เหรอ
ใช่ครับโดนโดนเจ็ดหลักก็มี
เออ
สายเปย์มากเลยนะ
ก็ดูตั้งแต่วันแรกที่มาเปิดเลยแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้เข้ามายังไม่มีโอกาส
ใช่